พี่คาโน่มาวิ่งแข่งกันมา I am the Flash. เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ bestevil รายการแห่งความชั่วร้ายเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ bestevil นะครับ <laughs> โอเคครับวันนี้ก็ เราจะไปจับเจ้าหุ่นยนต์อีกแล้วนะครับจะเป็นหุ่นยนต์ตัวอะไรก็มาติดตามชมกันเลยครับ <laughs> ตอนนี้ใช้ถือปืนเทพโชว์อยู่นะครับมุมมองนี้มัน ช่างสวยงามจริงๆดูดิ smooth อ่ะมันยังไงวะเหมือนอยู่กลาง เวหากลางหุบเขาแล้วยืนเป็นพระเอก MV โอเค วันนี้เราจะพาเจ้า พาโตโน่ไปแล้วกันนะโตโน่เพราะว่าตัวที่เราจะไปจับมันอยู่ไม่ไกลน่าอยู่บนเขานี่แหละเป็นหุ่นยนต์แรปเตอร์นะครับผม หุ่นยนต์แรปเตอร์หรือว่าหุ่นยนต์แรปยูต้าแรปเตอร์หรือว่าเวโรซิแรปเตอร์ก็ได้นะแล้วแต่จะเรียกนะถ้าในหนังมันเขาเรียกอะไรวะเวโรซิแรปเตอร์ใช่ไหม อันนี้เจ้าโตโน่ ตัวนี้รู้สึกจะเป็น V2 หรือ VT นี่แหละ <laughs> นี่ครับอย่างเฟี้ยวหล่อไหมครับว้าวว้าว โอเคเดี๋ยวเราไปจับหุ่นยนต์แรปเตอร์กัน น่าอยู่บนเขาเนี่ยเดี๋ยว อีกแล้วข้ามน้ำนี่โอ้โห ว่ายน้ำโคตรช้า โอเค ไปกันเลย มาดึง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 โอ้ยลอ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 ยโอ้ยแหลกแหลก มาแถบนี้ทีไรแหลกทุกทีเลย นี่ครับมี พิเรโนดอนไป ควิดแม่งโอ้ไม่ตาย ไม่ตาย หนีไปอีกต่างหากผู้ชมตอนนี้ผมขึ้นมาบนเขาที่บนบ้านเรานะครับ มันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละตามพิกัดที่เขาบอกนะครับก็เฮ้ยมีลิงยักษ์ มีเอลิสลิงอยู่ด้วยครับอันนี้เป็นสระน้ำที่เราเดินผ่านบ่อยๆใช่ไหม นี่มันออกได้หลายทางเลยนี่หว่า ลิงยักษ์เดี๋ยวฆ่าลิงควิดลิง ตายเลย <laughs> เอลิสลิงนะครับ เจอหุ่นยนต์คาโน่โตโน่เข้าไปไอ้ตรงนี้เป็นอัลฟาหมีนะตัวที่เราเจอเมื่อผ่านเห็นกูไหมวะยังไม่เห็นใช่ไหม ดีแล้วยังไม่เห็น โอเคเรามา ทางนี้เรื่อยๆนี่เป็นไง ขวิดไปครับหมูหมูหมูเพื่อขิดบิว โอ้โห โอ้โหเดินมาเจอเฉยเลย นี่ครับแบบเดียวมาก มันอยู่ตรงนี้จริงๆด้วยนะครับเกิดอยู่ตัวหนึ่งใช่ไหม คงไม่เกิด2ตัวนะมั้ง ส่วนมากเจ้าพวกนี้ถ้ามันเกิดมันจะเกิดทีละตัวนะครับโอ้โหตอนนี้กำลังโดนหมีนะโดนไดแบร์กัดอยู่ทำไมไม่สู้วะ โอ้เวลตั้ง900นะคุณผู้ชมแล้วหมีเวล560เอง โอ้ย <laughs> ค้างอีกแล้ว โหลดแมปนิดหน่อยนะครับเข้ามาในป่านี่ ดูมันชื่อว่า Temporal Raptor นะครับไม่มียูท่าด้วยเป็น Raptor เห็น อ้าวไปไหนวะมันเห็นผมหรือเปล่าเนี่ย เห็นใช่ไหมมาแล้วใช่ไหม กลัวแล้วทำไมสู้กลัวเฮ้ยมันไล่ครับคุณผู้ชม <laughs> มันไล่มาดิ ไหนอะ เอาไปสู้หมีเมื่อกี้ไม่สู้อะไร เลือดหมดเลือดไหลหรือไง โอเคครับเดี๋ยวเราจะช่วยมันนะครับ ช่วยสงเคราะห์พี่หมี แล้วก็จับมัน นี่พี่หมีตายครับแล้วก็ลำดับต่อไป จะมาฆ่ากูใช่ไหม เอาไปกัดตัวอะไรอีกไปกัดลูกเต่าปะโถเอ้ย ยิงเต่าก่อนครับ หลบไป ไปไหนน้องไปไหน โอเคครับเรียบร้อยมือ sniper ของแท้ <laughs> ไปจับมันกันเลย อยากรู้จริงว่าโหดไหมเป็นหุ่นยนต์ raptor ผมว่ามันต้องเป็นเครื่องจักรที่ เครื่องจักรสังหารอะ ร้ายกาจแน่ๆเลย ดูโอ้โหรูปร่าง คนน่ากลัวดูมือทำด้วยเหล็กสีดำเหล็กดำ มาดูค่าสลบมันนะครับ โอ้โห200,000กว่า เยอะชิบเป่งเลย ทีนี้เราใช้ยาเขียวใช่ไหมยังมีโอเค กินไปแล้วก็เนื้อน่องในโตโน่มีรู้สึก อ้าวโตโน่มึงไม่ได้เอาเนื้อน่องมาเหรอวะ ชิบหายแล้วเดี๋ยว ให้โตโน่ล่าตัวอะไรแถวนี้หมูนี่มีเนื้อน่องเปล่าวะ เอ้ยหมูมีเนื้อน่องเฉยเลยโอเคได้ งั้นก็เอาเนื้อน่องมานี่เอามาสักกองหนึ่งแล้วก็ มา กินไปเจ้าหุ่นยนต์แร็ปเตอร์เจ้าจะต้องเป็นของข้าวันนี้ <laughs> 250 อันเฮ้ยเดี๋ยวโอเคกินไป ยำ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  ยำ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 มาดูหน้ามันครับยำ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 โอเค ได้แล้ว ให้มันชื่อว่าอะไรเดีย ชื่อ แรปเตอร์หุ่นยนต์ใช่ไหม ชื่อว่า แรปโยดีไหมไม่ใช่แรปโยเราเคยตั้งไปแล้วนี่หว่าตัวอะไรสักตัว คุณไอชื่อว่า ชื่อแรบบิทแล้ว <laughs> ชื่อแรบบิทแล้วกันนะแรบบิทมันเป็นกระต่ายแล้ว บ้า โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราให้เจ้าหุ่นยนต์แร็พเตอร์ของเราชื่อว่าแรบบิทนะครับ ตอนนี้เวล 1,300 กว่า โอ้โห เวล up เลย ผมยังไม่ craft อานให้มันเลยนี่ว่า รู้สึกว่าอานของมันจะ craft ในตัวได้นะครับ แร็พเตอร์ใช่ไหม นี่ไงแร็พเตอร์ใช้ไฟเบอร์ใช้ wood มีนี่ว่า เดี๋ยว fiber wood wood ใช่ไหม อันนี้แทนล้วนๆเลย ไฟเบอร์ก็เก็บเอาตรงนี้แล้วกัน ปั๊บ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 โอ้ยอย่าวิ่งตามน้องอย่าวิ่งตามใจเย็นใจเย็นครับอานนะอยู่ ปล่อยธรรมดาได้ไหมเยอะกว่านะผมว่า มันก็แทสอยู่ดีแหละช่างมัน เราไม่แคร์นะครับได้แล้วครับ ที่ขี่แรปเตอร์ โอเค ทีนี้ก็เจ้าโตโน่ให้มัน ตามเราไปแล้วกันแต่ว่าไม่ต้องสู้ โอเคนะจ๊ะ แต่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  โอเคทีนี้ก็ใส่อาน นะนี่ไงใส่อานให้แรบบิทไป ชื่ออย่างกากระต่าย สิ่งแรกก็คือ stamina นะครับหมดไวมากเลยไม่รู้ทำไมนะเฮ้ยกัดกูทำไม กระตุกหรือไงชักกระตุก <laughs> เส้นยึดเส้นยึด โอ้โหดูครับ พี่เขาเท่มากจริงๆอ่ะ ตัวสีดำโอ้ยใจเย็นโตโน่ โอ้โหแล้วแบตเตอรี่มันนะครับมันใส่ที่แขนนะครับเจ้าแรปเตอร์ตัวนี้นะครับใส่ที่แขนกับที่เท้านะครับเหมือนว่ามีแบตอยู่2จุดนะครับแบตเตอรี่ <laughs> อย่างที่บอกนะครับ น่ารักมากเลย ขี่อุ้ยเวล up อีกแล้วเวล up อีกแล้วก็ movement speed ไปเลยแล้วกันมา ลุยกันเลยตึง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  ตัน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 กัดครับโอ้โหสลบโอ้โห สุดยอดครับค่าความสลบของมัน ไม่น่าเชื่อเลยนะครับดูรูปร่างมันชักจะชอบซะแล้วสิ เนี่ย ดูดิ โอ้ยเท่อย่าบอกใครเลย โอเคเรามาลุยกันเลยตึ๊ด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 โอ้ยโตโน่โตโน่ผมว่าให้โตโน่หยุดก่อนแล้วกันแล้วค่อยมารับมา มาแล้วเว้ย แรบบิทแรบบิท พี่ชื่อว่าแรบบิทนั่นหรอนี่ไง นี่ไงเอาไปกินนี่ด้วย กัดเข้าไปกัด นี่ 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 นี่เต่ามันทนทานจังวะ มารี damage กูก็ไม่ใช่น้อยๆเดี๋ยวขอเช็คแบบ 6,000 นะเว้ย ผมว่ามันต้องทำให้สลบ มันต้องเน้นการสลบแน่เลยพวกหุ่นยนต์นี่นี่แบบว่าใส่พิษเข้าไปโอ้โหหางสะบัดดูครับคุณผู้ชม โคตรเท่โคตรนักล่าเลยครับแรปเตอร์หุ่นยนต์ปกติมันก็เป็นนักล่าอยู่แล้วนะนักล่าแห่งป่าล่าเป็นกลุ่มนะครับแต่ตอนนี้มาตัวเดียว ดูหางที่สะบัดของมันนะครับโคตรผิวสวย กระโดดได้ด้วยงาบ งาบ นี่โอ้ยไอเต่าไอเต่าไอเต่า นี่กัดน้องหมูน้องหมูน้องหมู ดิโลหลับครับหลับไปครับดิโลหลับไปครับโอ้ยแหลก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 น้องหมู น้องหมูก็หลับแล้วครับน้องเต่าโอ้โหหลับไปแล้วตัวนึง ได้ผลครับได้ผลได้ผล มา นี่เลยนี่เลยนี่เนี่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 ยนี่โอ้ยเรียบร้อยครับ แรปเตอร์นี้ถ้าเกิดซอยยิกๆนะครับก็คือกัดรัวๆนะครับมันจะได้ผลดีมากเลยครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบว่ากด berserk ได้อยู่แล้ว attack speed มันไวเอ้ยเต่านี้เต่านี้ เรียบร้อยครับโอ้โหใช้จับสัตว์ได้นี่ว่าตัวนี้ ไม่ธรรมดาครับแต่ถ้าตัวที่กากๆหน่อยก็ตายเลยครับเห็นไหม อย่างเจ้าพวกโอวิแรปเตอร์ พวกธรรมดาอะไรพวกนี้ตายเลยถ้าไม่ถึกหน่อยนะถ้าเป็นพวกสัตว์ใหญ่ๆเนี่ยแบบเนี้ยจะ กระโดดกระโดดกระโดดขบกระโดดขบงับ กระโดดกัด หมูสู้ครับเอ้ยทำไมหมูสู้วะ เพิ่งสงสัย ทำไมหมูมันสู้วะ กระโดดจ้า งับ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 เรียบร้อย โอเคเราแค่ได้มันสลบเราฆ่าเลยดีกว่าเพราะเราจะได้เก็บเวลด้วยนะครับ อ้าวกัดไม่โดนเหรอ อย่าบอกนะว่าสลบแล้วกัดไม่ได้ เฮ้ย จริงว่ะ กัดไม่ได้ครับคุณผู้ชมบ้าแล้ว ไอ้พวกนี้ก็ตาย ตัวเล็กตายไปลูกแรปเตอร์ลูกแรปเตอร์ พวกแกมันชนชั้นต่ำข้าเนี่ยถูกพัฒนาอัปเกรดมาใหม่เป็นคนเหล็กแห่งโลกอนาคต หัวเราะคุณน่ากลัว โอเคเดี๋ยวโตโน่ พาโตโน่ไปด้วยดีกว่า แล้วมันใจมากรีดเลยดิ แต่นี้สัตว์เยอะเหมือนกันนะเนี่ย กัดเหมือนหมาเลยแหงแหง ขอฆ่าใหม่ดิขอฆ่าใหม่ดิ ฆ่าไม่ได้จริงด้วยครับโอ้โหช่างมันช่างมันเราจะไปบวกกันต่อแกดิโมโพดอนดิโมโพดอนครับดิโมโพดอน กัดโดนไหมเนี่ยเมื่อกี้ ไม่โดนนี่หว่า เป็นไงดีโลดีโลตายไปครับเดี๋ยวเรามา up status ให้มันหน่อยแล้วกัน movement speed เอาเร็วๆไปเลยชอบความเร็วนะครับแรปเตอร์ต้องเน้นเร็วอยู่แล้วเพราะว่าวิ่งเร็วนี่โคตรดีเลยเป็นนักล่าในตำนานนะครับ ติดตื้อ stamina ก็ได้กัดรัวๆหน่อย ใครทำโตโน่ใครทำโตโน่ ไม่มีคิดไปเองโหวิ่งไวมากครับ เดี๋ยวเปิดได้ดูมุมมองที่3ดูนะครับเต่านี้ต้องสลบสลบแน่สลบแน่ไอ้ลูกเต่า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 เต่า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 นี่ครับการกัดของมันรวดเร็วเห็นไหมเรียบร้อยสลบ แล้วฆ่าไม่ตายใช่ไหมเนี่ย ผมว่าเป็นไปได้ มาดูตอนวิ่งกันดีกว่านะครับ ดูครับ <laughs> โอ้โห ยังกับ The Flash ยังกับ The Flash เฮ้ยสับโคตรไวอะตัวมันดูไปดูไปโอ้โห สับไวโอ้โหตายเฮ้ยสลบไม่ตายเกือบตาย ค้างเลยค้างเลย เร็วขนาดนี้ต้องพอปูค้างเลย โอ้โห ไม่กัดไม่ตายวะโอ้ แล้วคอมปี้มาตายอะไรตรงนี้วะ นี่ครับโอ้โหตายนี่ว่าแต่ว่ามันต้องกัดได้ถูกอย่างที่ว่าครับ ไอ้เจ้าพวกหุ่นยนต์เนี่ยมันไอ้ยังไงวะ จะกัดอะมันต้องกัดได้ถูกเพราะว่ารัศมีมันน่าจะแคบอยู่ ตอนนี้ผมอัพเลือดให้มันไปแล้วนะครับ แต่ recharge เหมือนเดิมผมว่าจะไปบวกกับอัลฟาหมีดูไหม ยากนะ ยากกว่าอัลฟาโดโดอีกนะ โอ้โหเวล600ด้วยพามอัลฟาด้วย กูตายแน่เลยอะ ดูแล้วไม่น่ารอดอะครับ เดี๋ยว นอกจากว่าเราจะอัพ damage ของมันรัวๆไหวไหมว่าเท่านี้ damage 25,000นะครับ ขี้เกียจไปบวกมันบวกตัวธรรมดาดีกว่ามาปังปังโอ้ยเต่านี้ที่สลบที่สลบไปที่สลบไปสลบไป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  เหมือนว่าการกัดของมันน่าจะต้องออกมาห่างๆหรือเปล่าใช่จริงด้วยครับ อัลฟาพามอัลฟาหมีครับเราจะสู้ได้ไหม เห็นกูแล้วใช่ไหมเห็นกูแล้วใช่ไหมกูว่าแล้วเห็นแล้วกูไปแล้วสับแล้วเนี่ย ว้ายอย่าเข้ามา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 โอ้ฟ้าฝนเต็มใจ ให้ฉันต้องเจอเจ้าสิ่งนี้ เฮ้ยกัดแล้วครับกัดแล้วครับกัดแล้วครับสู้ครับสู้ครับมาเอามาเอาวะ เป็นไงเป็นกันแล้ววันนี้ ขอปิดบัญชีคนชั่ว หมากระดาษดีไม่เหลือเป็นเบียร์จะจอยจะเลยมันจน โอ้โหทำไมหมีวิ่งไววะ มาเนี่ยมันดักผมครับไปไม่ได้ สวยแล้วครับ สวยแล้วครับ เฮ้ยไปไม่ได้วะ อัลฟามันจับผมเนี่ย สวยแล้วสวยแล้วกันนี่สวยแล้ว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 เร็ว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 เลือดลดทีละพันเนี่ย140,000ครับ140,000ตอนนี้เฮ้ยอ้าว เอ้ยหนีเหรอมันหนีเหมือนว่าจะติดศพเต่านะครับเมื่อกี้วันนี้แสดงว่ามันใกล้ตายแล้วครับ ใกล้ตายแล้วครับมา มาดิแสนกว่าแสนกว่าพี่อัปเกรดมาภายในไม่กี่วินาทีมาเฮ้ย600แล้วไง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 เจอความซอยถี่ของกูไปเจอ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 ไปเอาดิเอาดิพามาฟ้าพามาฟ้าโอ้โหมันเหมือนว่าเข้าไปใต้ตัวมันแล้วจะติดนะครับออกมาไม่ได้ซะด้วยเนี่ยดูดิ ไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย ดินโลมาทำไมวะอยากตายหรือไง กัดโดนไหมเนี่ย เนี่ยกำลังกัดอยู่ครับตอนนี้โอ้โหตะคริวขึ้นมือแล้วเนี่ย ตะคริวกินมือแล้วเนี่ยโอ้โหตายตายตายสักทีเนาะ เร็ว เร็วก่อนที่แรบบิทมันจะตายผมกลัวแรบบิทมันตายยังเนี่ยเพราะว่ามันเลือดน้อยแล้วเนี่ยเฮ้ยพามาฟ้าจะตายแล้วเลือดออกแล้วเลือดออกแล้วสู้สู้สู้ นี่ถ้าคุณผู้ชมได้ยินเสียงเมาส์ผมกดนะกดรัวๆเลยตอนนี้ กดรัวๆเลย <laughs> เอาดิเอาวะเอาวะสู้เว้ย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 ไม่ยอมโอ้โหนี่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 เอ้ยอย่าตกอย่าตกตกนี่ตายโอ้โหตกนี่ตายได้นะเว้ยตัวไอ้พวกนี้กัดอะไม่ตายแต่ตกอะตาย มันยังสู้มันอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันดันอุ้ยมันดันผมปลิวเลยครับ แม่งอุ้ยตกชิบหายเกือบโอ้ย ดีนะแรปเตอร์มันอุ้ยอุ้ยอุ้ยยังตามมายังตามมาวะ แท็กซี่มาทำไมวะอย่ามาเสือกดิวะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอหนีก่อนได้เปล่าอุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วตก เอ้ยอย่าโอ้โหไม่ตายดีนะครับแรปเตอร์มันเป็นสายพันธุ์แบบกระโดดมาไกลแล้วมันไม่เป็นอะไรอุ้ยมันยังตามมาวะ พามาฟาร์มยังตามแต่ว่ามันใกล้ตายแล้วแหละผมรู้เลยผมรู้ทรงมาเลยตอนนี้เลือดของเราเหลือ 20,000 นะครับมาต่อครับต่อครับต่อครับไม่ยอมครับไม่ยอมครับมึงไม่ยอมกูก็ไม่ยอมอ่ะเอาดิมึงกัดกูอีก20 ทีกูตายแต่กูกัดมึงกี่ทีไม่รู้ตายเอาดิสู้วะสู้เว้ยสู้เว้ยสู้เว้ยเกิดเป็นแรปเตอร์ทั้งทีต้องสู้สุดชีวิตครับ สู้สุดชีวิตครับดีโลมันเสือกอะไรวะดีโลเสือกอะไรวะตายไปตายไป ใกล้แล้วเนี่ยโอ้โหอยาอย่าเพิ่งตาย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 โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยโอ้โหชุดแดงชุดแดงเฮ้ยกลัวแล้ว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 จระเข้มาจากไหนจระเข้มาทำไมอย่าตามพี่ นี่ครับแต่ว่าถึงจะเราสู้ไม่ชนะก็ตามแต่ว่าความมันนี่สุดยอดแน่ๆเมื่อกี้นะครับถ้าคุณผู้ชมชอบก็ ช่วยกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวจับตัวใหม่เลยดีกว่าเพราะว่าดูทรงแล้วอะ <laughs> หายากอะต้องรออีกประมาณ10 นาทีอะกว่ามันจะเกิดอีกนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมจับตัวใหม่มาแล้วนะครับเป็นRabbit V2 นะครับ โอ้โหโอ้ยาตกแบบนี้มันไม่ดีนะครับนี่ครับเจอ Raptor ธรรมดาสอยไปก่อนครับเก็บเวลไปก่อนครับช่วงนี้ตอนนี้ผมอัพมารี damage ได้มันนะครับ300,000 กว่าแล้วนะครับ <laughs> ไอ้ตายมันรู้ไปไอ้หมีบ้าเดี๋ยว แมลงมึงกระจอกกระจอกคอมปี้ด้วยมาทำไม โอ้คอมปี้เยอะแยะเลยครับ ต้องฆ่าครับต้องฆ่าครับกวนแบบนี้ต้องฆ่าครับโอ้โหโอ้โหเยอะแยะมาทำไมเยอะแยะ มาทำไมโอ้โหโอ้โหเป็นร้อยคอมปี้ แม่งเอ้ยคอมปี้เป็นร้อยเลย โอ้ยอย่าน้องอย่าพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พาราเซอร์จะเอาเหรออุ้ยดิโมโพดอนโอ้โหเอลิทดิโมโพดอนตัวโคตรใหญ่อะอัพ patch ใหม่มาตัวใหญ่สัตว์ โอเคครับเดี๋ยวเราอัพมารี damage มันไปอีกนะครับ กลัวมันไม่ตาย งานนี้มึงต้องตายแน่ๆไม่ตายกูยังไม่โตเลยเว้ยไอ้พามอัลฟาได้แบคอมปี้ยังไม่จบดิโลมาทำไมโอเคอะไรอย่าไปสนใจพวกมันดีกว่านะครับสนใจสักนิดก็ดี ตามทำไมตามทำไมลองดีเหรอลองดีเหรอ ลองดีกับพี่เหรอน้อง กัดไม่โดนวะ เฮ้ยไม่กัดไม่โดนวะ เอ้ย เรียบร้อย เหมือนว่ารัศมีการกัดมันต้องเล็งให้ถูกอะเมื่อกี้ ผม นี่ไงตายแถวนี้จริงด้วยโอเคครับเดี๋ยวเราจะ ตั้งหลักก่อน ตอนนี้เลือดครึ่งหลอดใช่ไหม เลือดเราเหลืออยู่ประมาณ 107,000 นะครับก็มารี damage 500,000 มาดูกันว่ามึงจะตายอีกไหมมา มาไอ้พามอัลฟามันรีเลือดแล้วเหมือนกันนะครับ มาดิมาดิกัดรัวๆเลยเนี่ยผมอะ กัดแล้วเนี่ยโอ้โหโอ้โหมาดูในโอ้โหโอ้โหโอ้โห เรียบร้อยคุณผู้ชมครับ เอ้ย เอ้ยเอลิโดโดเสือกอะไรวะเสือกอะไรวะเสือกอะไรวะกัดโดนมึงเหรอฮะเสือกอะไรเอ้ยเอาดิเอาดิ กระจุยเอ้ย โอ้โหอึแล้วเนี่ย อึแตกแล้วเนี่ยเรานั่นไงอึเราจำได้เป็นเหล็ก โอ้โหไม่เอลิโดโดมันถึกจังวะไม่เท่าไหร่วะ560โอ้โหยังเยอะ นี่ไอ้พวกนี้ แกไม่ต้องบินอีกต่อไปพิการไปโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าฆ่าพามอัลฟาได้ฆ่าไม่ได้ก็บ้าแล้ว <laughs> ก็มารี damage ตั้ง 500,000 กว่าแม่เจ้าเอ้ย โอเคเซลฟี่หน่อยฉลองปี๊ดนี่เป็นไง ปี๊ดอีกสักทีมา ปี๊ดโอเคก็ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นอันตัวเมื่อกี้นะเพราะว่าผมคราฟใหม่อันนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาฆ่าสัตว์แถวนี้ให้ตายไปก่อนแล้วกัน เก็บเวลมันเรื่อยๆ ไก่เป็ดหมูปลากาไก่ตายหมดอะเอาดิ เต่าก็ด้วยไม่ยอมหรอกไม่ยอมหรอกแท็กซี่นี่ไม่มีใครสู้เราได้แล้วครับตอนนี้แม้แต่พามอัลฟา ไดแบนนะครับเวล600นะครับก็ตายไปเมื่อกี้เห็นไหมโคตรโหดอะ ผมว่าแรปเตอร์หุ่นยนต์นี่แหละโหดที่สุดแล้วเพราะว่ามันกัดดูดิ วิ่งก็ไวอะดูวิ่งดูวิ่งดูวิ่งเห็นไหมอย่างเมพ กระโดดลงน้ำถึง พอดีครับเห็นไหม ลงน้ำพอดีเลยบิรัญญาเสือครับ ไม่ว่าจะบนบกหรือในน้ำหรือบนอากาศเราก็สู้ได้ครับ เป็นแรปเตอร์เทพจริงๆนะตัวนี้ เดี๋ยว หัวเราะหน่อย <laughs> โอเคครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับหุ่นยนต์แรปเตอร์นะครับ Temporal Raptor โหดกันเลยทีเดียวใช่ไหม <laughs> วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ถ้าเกิดคน ลิ้นพันอีกแล้ว ถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับถ้าอยากดูต่อก็กด Subscribe เลยเราจะได้ตามไม่ทันนะครับเวลาผมลงคลิปนะครับโอเค ก็ วันนี้ก็จบลงแล้วโอเคท้ายคลิปก็จะมีเสื้อสวยๆนะครับก็มีกิจกรรมด้วยอย่าลืมร่วมกันนะครับก็ถ้าเกิดต้องการซื้อนะครับก็ inbox มาได้ทางเพจของผมเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ bestevil รายการแห่งความชั่วร้ายขอบคุณครับ <laughs> จิกใหญ่เลยจิกใหญ่เลย โหดมากเลยครับตัวนี้แม่บอกเลย <laughs>